สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว เอฟ ซี แล้วก็ชาวเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเลย วันนี้มาอยู่กับช่องตาปู Channel อยู่กับตาปู Channel วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับจำทำกับข้าว เปลี่ยนบรรยากาศทำกับข้าวเรามาเที่ยว ชมบรรยากาศบริเวณพัทยาอ่าตอนนี้ก็อยู่ เข้าซ่อตลอกับผมเข้าซ่อตลอเข้าอ่า ปลาตำเอ่อเข้าซ่อตลอเข้าเข้าเข้าพระบาท <laughs> น้องผีก็ผีก็เดินอยู่กับฝรั่งก็ข้ามมาเลยมาปบกับช่องตาปู Channel นะครับนะเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศกับผมวันนี้อยู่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 บนเขาอ่า เข้าพระบาทเข้าเข้าประตำนักพัทยาครับผมตอนนี้ก็ พ้นตะทำตาอีต็อกแล้วนะครับนะ เราไปเล่เดินเล่บริเวณ รอบๆบรรยากาศ จมนอกจมไม้บรรยากาศน่าเสียตัว <laughs> จริงๆรมรื่นครับรมรื่นรมรื่น ไปเลยไปเลย ป้าไปเล่เลยกับผมบรรยากาศตอนนี้ดูสิเนี่ยนะ ตอนนี้นะ ตอนนี้กับผมอยู่คนเดียวแต่ว่าแต่ว่าไม่โควิดก็นะไม่ไม่โคโรนาก็ คนเยอะครับตรงนี้คนมาวิ่งออกกำลังกายครับผมบรรยากาศร่มรื่น ครับนะ เดี๋ยวเราไปให้ไปไปได้บริเวณนะครับนะบริเวณ บริเวณกล้องเข้าประจำนัก <laughs> ก็คุณตุกกำลังใจที่เข้ามาให้กับตาจองตาปู Channel เดี๋ยวตังกรกล้าตังรุดเหลา <laughs> ทำคลิปทำ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวก็เป็นไปทำในวัดก็ หวาใต้คลิปไปได้ใส่เสียงไม่มีวะไอ้ได้บันปลือติดกัดบันปลือลืมอ๋อลืมปิดตรงนั้นมันกลับโอเค ไปเรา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 เราชมบรรยากาศรอบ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 กันนะครับนะ มีหนองม้ากันนำหนองม้า หนองม้าก็ยังอยู่ไล่ตัว ตรงนู้นก็บริเวณสระน้ำนะครับนะ สระน้ำก็คอนโด เดินบริเวณ เดินไปเรื่อยๆครับผมเดินไปเรื่อยๆ บรรยากาศก็น่า
บรรยากาศน่าเที่ยวนะครับน่าน่าเที่ยวน่าเที่ยวฮะใครอยากจะมาเที่ยวก็มานะช่วงนี้บรรยากาศดีฝนก็ตกต้นไม้เขียวขจีครับผม
แต่มาอย่ามาว่ากำกับ
กำนะ มากลางคืนตัวเสียตัวแน่นอนเลย
เปลี่ยนบรรยากาศนะ
นะรับเป็นพี่น้องเออเป็นบรรยากาศเป็นบรรยากาศมาเที่ยวข้างนอกมั่งเราอีตำกับข้าวกันเพื่อนนะ อ่าเพื่อนเพื่อนทุนให้ข้ามมาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตาม ขออย่าหยดต่อเบานี่เลยหยดต่อเบานี่ หยดต่อเบา หยดต่อเบาเติม
ฮะ เจอตะบอพี่น้องเออ เจอกระถิน ใครมาเที่ยวก็มา
มาเลยนะครับนะ ก่อนล่างมาเก็บหยดกับหยดต่อเบาวะหยดต่อเบาก็มีเพราะว่าฝนมันตกไง ฝนตก พอฝนตกปุ๊บหยดต่อเบาก็มีครับ
ชมบรรยากาศไปเรื่อย
เรื่อยนะเดินไปเรื่อยๆ ภูเขาลำเนาไพร
ๆ <laughs> ผีผีก็มานั่งกินข้าวตรงนี้ พ้นทำไตตอก ครับ ข้างหลังก็มีม้าไล่
ตัวนะครับนะเดินไปเรื่อยๆ
บนเขานี่ก็มีหนองม้า
มาอยู่นะครับนะไล่ตัวหลักหมักเลย
นี่ผีก็ใจดีเอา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 
เอา เอาอาหารมามานะครับนะ
เนี่ยอยู่ไล่ตัวหมากเลยนี่ ครับ หนองม้า ไล่ตัวหมากเลยครับ น่ารัก ผีก็เอาข้าว
ข้ามาให้กิน อย่างไล่ตัวหมากๆเลยครับ ใครอยากมาเที่ยวพัทยาก็มาเที่ยวได้เลยนะครับนะ
ให้ดู เนี่ยตัวตัววนเติบเติบเป้ นะครับนะครับ นะครับโอ้ยเดี๋ยวครับผม
ผมจะทำลง YouTube ครับผม
อืมไปดูลูกหมาไปดูหลงมากกว่า ครับครับขอบคุณมาก
ครับผมโอ้นี่ไงไง นะครับมาด ดูนะโอ้ลูกหมาน่ารักมากเลยอ่ะ
ผม อืม ครับผม ลูกหมาสี่ตัวนะครับ กำลังน่ารักเลย มีหลายตัวมากเลยครับผม หมาก็มาปล่อยไว้นะครับผม บริเวณ มีหลายตัวมากเลย สวัสดีครับ พี่ก็เอาเอา
ก็อาหารอาหารสุนัขมาให้กินนะครับผม
อยากลงไปตายยังเลย มีทั้งหมดมีหลายตัวมากเลย แต่ละตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์ ใครอยากจะมาเที่ยว
เขาพระตำหนักก็มาได้เลยนะครับผมบรรยากาศร่มรื่นมาก น่าเที่ยวกับผมเลยมานี่ เนี่ยสุนัข
มาเต็มเลยไม้ใกล้ตัวมากเลย ครับ ดีมากเลยแต่ละตัวโห น่ารักหมดเลย นะครับดูไหม
น้องหมา
ใครอยากจะมาให้อาหาร
หมาที่พัทยาไอ้บนเขาพระตำหนักก็มานะครับผม น้องหมา
มีพี่มีพี่ใจบุญก็มาเอามาเอา
อาหารมาให้กิน
นะครับน้องหมา น่ารักมาก เดินต่อครับผม บริเวณครับผม ร้อน ตอนนี้บรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับ อันนี้เป็นคอนโด ฝนก็ทำท่าจะตก เหนื่อย โอ้ย <coughs> โอ้ เหนื่อยมาก หอบค่ะ หอบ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  เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นกเขาก็มีนะครับผม นกเขานกเขานกเขา นกเขา คลิปนี้ก็ ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับเหนื่อยมาก เดินบริเวณเขาพระตำหนักมันกว้าง มันกว้างครับผม <laughs> มีตอนนี้มีกำลังมีชาวต่างชาติออกมาวิ่งออกกำลังกายแล้วเพราะว่าเขาเปิดให้วิ่งออกกำลังกายแล้ว ก็ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์กด subscribe กันนะครับนะเผื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องตาปู Channel <laughs> ขอบคุณทุกคำลังใจคำลังใจที่เข้ามานะคะที่ เติมเต็มให้กับช่องตาปู Channel นะครับร้อนมากเลยตอนนี้ฝนกำลังฝนกำลังตั้งเขา คิดว่าพยากรณ์อากาศพยากรณ์อากาศพยาพยากรณ์อากาศคิดว่าฝนทำท่าจะตกตกแน่นอนเลย เหนื่อย หอบเหนื่อยแหม ปวดผู้ชายกันล้อนุ้ยผู้ชายมาเตะลูกรอ <laughs> น้องน้องก็ออกกำลังกายขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามชมติดตามชมช่องตาปู Channel เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ ขอตัวลาเท่านี้แหละเดี๋ยวดูดูบริเวณก่อน สวยงามมากเลยจริงๆนี่ มาก็อยากจะมาเที่ยวก็มาเลยนะครับผม บรรยากาศ ตอนนี้ก็บอกว่าร้อนมากก็บอก ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละครับบ๊ายบายสวัสดีครับ